เรามาปาร์ตี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นับมันต้องมีคีย์ภาษาอีสาน
อ๋อ
หนึ่ง
หนึ่ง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 สอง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 สาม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 สี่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 ห้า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 
โอ้โหเด็กต้องโอ้โหเอางี้แม่มึงชื่ออะไร
แม่ติ๋ม
เจแปนลูกแม่ติ๋ม
คุณจุ๋ม
ชินลูกแม่จุ๋ม
อ่า
บอลแม่ชื่ออะไร
ไมเคิล
แม่ชื่อไมเคิล
จริงๆอันนี้เรื่องจริง
แม่ชื่ออะไรรู้
แม่แม่มึงอะ
แล้วมึงเหี้ย
ไปวันนี้เรามาปาร์ตี้เป็นจะไหนหมูเฮ้า
ก็มันม่วนคักขนาดนี้
วันนี้มาตุ้มมาโหมกันมีปาร์ตี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ามีตีมเด้
เออ
คนอีสานป่ะ
แม่ตัวนี้แม่ตัวนี้
ภาษาอีสานว่าได้
โอ้ยว้าวได้
ยังพ่อ
daddy
ยังแม่
mommy
ยังลูก
sonny
ยังแฟน
mommy
วันนี้ปาร์ตี้ทำไมมันต้องมีธีมด้วยวะ
มันต้องมีธีม
ทำไมต้องมีธีมอ่ะ
มันต้องมีธีมดิ
ทำไม
ธีมไทยบ้านเพราะเวลา มันเบื่อแล้วกับการแบบว่ามาปาร์ตี้กันที่บ้านเนี่ยแล้วมันก็บ่บ่มีธีมที่นี่เฮาก็ต้องใส่เสื้อให้มันเป็นแบบเหมือนไทยบ้านบ้านเฮา
ทีม
แม่นบ่ล่ะ
แม่แล้ว
เวลาแบบอยู่บ้านสบายๆนี่เขาบ่ใส่ได้เสื้อยืดธรรมดาดิต้องมีแบบว่าเสื้อเป็นเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬา
ใช่ก็บอกเป็นทีม
แมนแมนแมน
ไปบ้านได้ปะ
อะไรนะ
แมน
กูรู้ว่ามึงเป็นแมน
แมนแปลว่าใช่
อ๋อ
อีสานอีสานแท้เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นับมันต้องมีคีย์ภาษาอีสาน
เออ
หนึ่ง
หนึ่ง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 สอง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 สาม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 สี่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 ห้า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 
โอ้โหเด็กต้องโอ้โห
มันมีเรามีหาคน
มีหาคน
เป็นจังไหนมี
พักแปปซี่
บอนาเลย
บนาเลย
บอนาเลย
แล้วที่เป็นอย่างอะ
แบบชิมก๋วยเตี๋ยวทุกวัน
เป็นอย่าง
ชิมทุกวันทุกวันทุกวันขาขาดไปข้างนึงเลยโดนตัดขา
ทำไม
เบาหวานขึ้นใส่เฮลซ์บลูบอยเต็มหม้อเลยก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงมีวงเล็บข้างหลังว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยแต่ว่าเราต้องมีธีมไงเพื่อน
ใช่
แสดงว่าต้องมีชื่อ
ก็ต้องมีชื่อเป็นแบบไทยบ้านด้วย
ไทยบ้าน
แมนนี่ยังปล่อยก็เลย บักเจแปนคนโสดหล่อฮักหล่อแห้งคนต่อไปอะ
มีมีกูมี
เอ้ยเสื้อยังเจ้าเสื้อยังเจ้าเสื้อยังเจ้าเสื้อยัง
บักคำหน่อยหอยลีลา
เฮ้ยบัก
บักคำน้อย
บักน้อยร้อยลีลา
คนต่อไป
บักชินสุดหอ
มึงเอาไปกินที่บ้านเหรอ
สุดหล่อ
สุดหล่อสุดหล่อเป็นสุดหอ
อ๋อ
บักชินสุดหอห้ำเคี้ยว
ห้ามเคี่ยวแปลว่าอย่างแปลว่า
เคียวแปลว่าอย่าง
เคยเห็นเคี้ยวป่ะ
มันงง
โอ้ย
มันงอ
มันสิแบบโคตรคง
มันมันงอมันงอ
ดังสุภาษิตที่ว่า
ว่า
ตุ๊กตัวตุ๊กตัวตัวนัว
เฮ้ย
ว่า
จะตุยตุดเขาแต่ก็ตุ๊ดตัว
เฮ้ย
มีสื่อมีสื่อบอมีสื่อบอบักบอล
หมี
เสื้อหยังเสื้อหยัง
บักบอลหนอนน้อยห้อยตรงเตง
เฮ้ยบักบอลหนอนน้อยต้องเตะ
เจ้าล่ะเจ้า
สื่อเขา
บักเติ้ล
บักคนแบกโค้ย
เออ
โอ้ยบักเติ้ลคนแบกโคย
คนแบกโค้ย แบกหอยคนอื่น
แบกเอาไปคอยคนอื่น
แบกหอยแบกหอยคนอื่นพาไปเยี่ยว
อ๋อแบกตัวเองให้พาไปเยี่ยว
แบก เราเลี้ยงควายแบก
อ๋อ
แบกควายไปเที่ยว
ไปเยี่ยว
ไปเยี่ยว
เออเฮามีเสื้อกันแล้ว
ปาร์ตี้เอา
โมเฮา
โอเค
ส้น
โอเค
โอ้ยบักหำน้อยร้อยลีลามันแก้วคอยมาหยิบพิษได้อีกจังไหนอ่ะ
แก้วไผ่เป็นแก้วไผ่วันนี้
อ่ะเรา
เออ
ปล่อยสิบลูเลย
แต่รู้ไหม
หน้าตาก็เหมือนเหมือนกันหมด
แต่รู้ไหมแก้วไหน
เออเฮ้ยมึงคนใต้เหรอ
โอ้ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวนะ
แล้วทำไงในแก้วไข่เนี่ยอะไรแก้วคอย
อันนี้แก้วกู
มีแก้วคอย
อันนี้แก้วใคร
บอกฮู้เลย
เอาแล้วมึงกินไปแล้วว่าแก้วใคร
อ๋อแก้วมึง
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
เฮ้ยหมูเฮาเราอย่าประมาทกันนะถึงแม้เราจะสวอปจมูกแล้วใช่ไหมเราอย่าประมาทกันมันอันตรายโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย
ได้มันไม่ปลอดภัยไงก็หยิบผิดหยิบถูกแก้วมันก็เหมือนเหมือนกันนะดูหน้าตาดิ
นี่ไงกูว่าแล้วว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้กูเลยมีนี่ไงเป็น item ที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาในการหยิบแก้วผิดหยิบแก้วถูกเราจะได้ไม่ต้องมาหยิบแก้วผิดผิดถูกถูกกันอีกต่อไป
เออ
นี่เลยเอาอุปกรณ์มา
ไหนอ่ะ
นี่เลย item ลับในการแก้ไขปัญหาการหยิบแก้วผิดผิดถูกถูกเพราะนี่มันสร้างสรรค์มาเพื่อปาร์ตี้นี้โดยเฉพาะ
ครับ
นี่คือ Bucket for One ทั้งดื่มเดียวดื่มคนเดียวปลอดภัยทุกคนของแสงโสม
โอ้สวยคักสวยคัก
อันนี้นะสำหรับดื่มแบบคนเดียวโดยเฉพาะเลยนะ
เออแล้วแล้วมันมันก็คล้ายกันนะมันแยกกันยังไงอ่ะ
อ้าว
พวกเรานี่มันยำนี่มันยำนี่มันบอกว่ามันเหมือนเหมือนกันมันเหมือนกันนี่ด้วยดีไซน์ด้วยดีไซน์การจัดวางของหลอดแล้วนี่มันมันบ่แมนรูปลักษณ์ดีไซน์มันต้องบอกว่าเฮ้ยมันบ่คือกันเด้มันบ่เหมือนกันเด้
มันเป็น bucket design ใหม่ของแสงโสม Bucket for One เนี่ยเขาดีไซน์มาว่ามีตัวอักษร A ถึง C อยู่
มีมีสามตัวดิ
A ถึง Z แหละ
เออ
เออมึงก็ง่ายๆมึงก็แค่หมุนตัวอักษรเนี่ย
เออดี
นี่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 
ใช่เลยนะเนี่ยและอย่างพวกเราเนี่ยเมื่อกี้นะมีเป็นชื่อแบบไทยบ้านกันแล้วเนี่ยเราก็เอาตัวอักษรนำหน้าของชื่อไทยบ้านเนี่ยเอามาหมุนให้เป็นชื่อนำหน้าเขาเรียกว่าเป็นชื่อแสดงความเป็นเจ้าของ
อ๋อ เอาดิเอาดิงั้นบิดบิดตามแต่ละคน
แค่นี้มึงก็ไม่ปนแล้วถูกป่ะ
ได้ได้ได้
ถ้าบักชินนะตัวบีป่ะ
ตัวบี
บักชินเมีย
ชินตัวบี
เฮ้ย stop stop มันก็บีหมดเด้
เออถ้าเกิดชื่อซ้ำกันนี่ทำไงอ่ะ
แมนอันนี้บักเจแปนบักฮัมน้อยบักเช่งบักบอลมันขึ้นต้นว่าบีหมดเลย
อ่ากูบีแล้ว
งั้นเดี๋ยวกูตั้งชื่อใหม่เก๋ๆพวกมึงแล้วกันเอางี้แม่มึงชื่ออะไร
แม่ติ๋ม
เจแปนลูกแม่ติ๋ม
กับตัวเจดิ
เ
เจแปนลูกแม่ติ๋มเด้
แม่ชื่ออะไร
เจี๊ยบ
เอาจริงดิเอาจริงๆ
เจี๊ยบ
เออ
เจี๊ยบ
โอ้ลูกแม่เจี๊ยบ
ลูกแม่เจี๊ยบ
แม่มึง
คุณจุ๋ม
อ่าชินลูกแม่จุ๋ม
อ่า
บอลแม่ชื่ออะไร
ไมเคิล
แม่ชื่อไมเคิล
จริงๆอันนี้จริง
แม่ชื่ออะไรรู้
แม่แม่มึงอะ
แล้วมึงชื่ออะไร
ทีนี้เท่าก็แบบว่าพอซ้ำกันแล้ว
ก็ตั้งชื่อตามนั้นเลย
แมนเนี่ยเจแปนอ่ะก็ตัวเจ
เจแปนโอเคงั้นถ้าตั้งชื่อ นู่นนี่ไม่ได้ก็ตั้งชื่อเป็นชื่อเราเลยเพราะชื่อเราไม่ซ้ำนะเติ้ลตัวที
อ่า
โต้งตัวที
สมัครสมัคร
โอเคโอเค
โอเคของกูตัวซีละสินะ
เฮ้ยนี่ไงตัว J ไม่ซ้ำกันแล้ว
อันนี้ตัว S
ตัว B อ่ะกูหัน B แล้ว
ฮะ
ส่วนชินตัว C
ตัว C แล้วกัน
อ่ะกูตัว S
กูหัน C ให้ละ
เฮ้ยอย่างนี้เราก็ปาร์ตี้กันด้วยปลอดภัยได้แล้วลิ้นเลย
นี่เลย
เฮ้ยอันนี้คือปลอดภัยกว่าแบบเมื่อกี้นี่นะ
เพราะเขาว่าไส้หลาย
แซ่บหลาย
เรียบร้อย
แล้ว
มื่อนี้คือกันนี่เป็นของใครของมัน
ปาร์ตี้ได้รถ
แมน
โอ้ยอย่างนี้ถ้ามึงไปดิวเด็กมึงเอาถัง Bucket for One ไปด้วยเลยนะ
เฮ้ยไอเดียไอเดียดีโพดดิ
เออถ้าเกิดน้องกิฟก็ตัว G
เชอรี่
ตัว C
น้องวาย
ตัว V
มีตั้งมากมายแล้วไม่ยอมเรียกกันเลย
น้องเอน้องอาน้องพอน้องมาน้องกันก็ยังดีน้องเอชื่อเล่นจะตายกันแล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่น้องแพรน้องปิงน้องเบิร์ดเป็นอย่างเบิร์ดกันละพี่
เวลากูไปเจอเด็กและเอา bucket ไปด้วยเอ้ยไอเดียนี้ดี
ดี
แต่ไม่ต้องพูดเอ้ยอันนี้ของใคร
อันนี้อันนี้
ของกูของกู
นี่ไงกูมีตัว J เห็นไหมเออดื่มเลยไหม
ดีเลยอ่ะ
เออ
ถัง Bucket for One ถังดื่มเดียว ดื่มคนเดียวปลอดภัยทุกคนของแสงโสม
เออ
ดีตอบโจทย์พวกสายปาร์ตี้นะ
นี่
ใครที่ดื่มเนี่ยเอาไปได้เลยคนละถังคนละถังในปาร์ตี้สนุกปลอดภัยด้วย
ดีดีดีบอกเลยนะถัง Bucket for One ของแสงโสม
เออ
แก้ปัญหาเรื่องแบบแก้วมั่ว
เออ
อย่างเมื่อกี้เนี้ยที่แก้วซ้ำๆกันงงของใครของใครไม่รู้ อันนี้ช่วยแก้ปัญหาได้เพราะมีชื่อเอาชื่อนำหน้ามาเลือกมาเลยของใครของใครทำให้แบบเราปลอดภัยยิ่งขึ้น
ง่ายๆเลย
เออ
ถ้าทุกคนอยากจะปาร์ตี้แบบปลอดภัยปลอดภัยนะก็ไปหาซื้อถัง Bucket for One ถังดื่มเดียว ดื่มคนเดียวปลอดภัยทุกคนของแสงโสมได้ที่ Shopee หรือไม่ก็ Lazada เออไปซื้อได้เลยนะคะ
เอองั้นพวกเราแสงโสม Bucket for One ถังดื่มเดียว ดื่มคนเดียว ปลอดภัยทุกคนชน